สวัสดีครับ วันนี้เราจะพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับ Microsoft Azure Certifications นะครับ ซึ่งผมณัฐพงศ์ Microsoft Technical Trainer จาก Microsoft นะครับ เราลองดูในส่วนของเนื้อหาสำหรับวันนี้กันแล้วกันนะครับ ส่วนข้างในเนี่ยจากเว็บไซต์ที่ซึ่งทุกท่านสามารถหาลิงก์เข้ามาดูในส่วนของ Microsoft Certifications นะครับ ว่ามีกี่ตัวแม้กระทั่งเรื่องเกี่ยวกับ Microsoft สามร้อยหกสิบห้า ก็ดี หรือว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ Power Platform ก็ดีได้ที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้นะครับ ส่วนของวันนี้เนี่ยเราจะพูดเรื่องเกี่ยวกับ Azure Certifications เป็นหลัก ซึ่งข้างในเนี่ยจากเนื้อหานะครับ จากตัว Content ก็ดีจากประเภทของตัว Certifications ก็ดีเนี่ย เราจะเห็นว่ามันก็มีมากกว่าหนึ่งนะครับ ดังนั้นนี่คือแล้วถ้าเราสนใจที่จะทดสอบ skill ของตัวเองนะครับ ต้องการที่จะทราบเรื่องเกี่ยวกับ หรือว่าเรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับ Cloud Computing ก็คือตัว Microsoft Cloud Azure เนี่ย เราควรจะต้องเริ่มต้นจากที่ไหน เลื่อนลงมาทางด้านล่างนิดนึงนะครับ เราก็จะเห็นว่าอ๋อมันมีอยู่หนึ่งแถวนะครับ ที่อธิบายเรื่องเกี่ยวกับ Fundamentals ซึ่งตรงนี้แหละนะครับ เอ แซด เก้าร้อย เนี่ยคือสิ่งที่ผมแนะนำให้ทุกท่านนะครับ ไม่ว่าจะใหม่เลยก็ดี หรือว่าจะเป็นผู้ที่ไม่ได้มีประสบการณ์ทางด้าน ไอ ที ก็ดีนะครับ แต่ว่าต้องการที่จะเพิ่ม skill ในส่วนของ Cloud Computing ตัว เอ แซด เก้าร้อย นะครับ คือสิ่งที่ผมแนะนำให้เราเริ่มต้นก่อนนะครับ ถึงแม้ว่าเราจะมีแม้กระทั่งในส่วนของตัว เอ ไอ Fundamentals หรือว่าเรื่องเกี่ยวกับ Data Fundamentals ก็ดีเนี่ย ท้ายที่สุดแล้วนะครับ คุณจะต้องมีพื้นเรื่องเกี่ยวกับ Cloud Computing เสียก่อนนะครับ ดังนั้นนี่คือตัว เอ แซด เก้าร้อย เนี่ยคือสิ่งที่ผมแนะนำในส่วนของ Stage แรกนะครับ เลื่อนลงมาทางด้านล่างนิดนึงเนี่ยเราจะเห็นว่าแม้กระทั่งเรื่องเกี่ยวกับ Security ก็ดีนะครับ ก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับ Certification หลายตัวเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ Identity เรื่องเกี่ยวกับ Compliance ก็ดีเนี่ย ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ โลกของ Cyber Security เนี่ยมีหลาย ๆ อย่างที่เราจะต้องครอบคลุมนะครับ ดังนั้นนี่คือ เอส ซี เก้าร้อย เนี่ยเป็นสิ่งที่ผมแนะนำเป็นจุดเริ่มต้นในส่วนของ Cyber Security ที่อยู่บน Microsoft Azure นั่นเองนะครับ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วเนี่ยตัว เอ แซด เก้าร้อย คือสิ่งที่เราขาดไม่ได้นะครับ ลองดูในส่วนของ เอ แซด เก้าร้อย ก่อนที่เราจะดูในส่วนของ เอ ไอ ก่อนที่เราจะดูในส่วนของ Data หรือแม้กระทั่งก่อนที่เราจะดูในส่วนของ Security ก็ดีนะครับ เพราะว่าถ้าเราต้องการดูในส่วนของ เอ ไอ เราต้องการดูในส่วนของ Data เราต้องการทราบในส่วนของ Security โดยที่เราไม่ทราบว่าตัว Cloud เนี่ยใช้งานยังไงนะครับ ดังนั้นนี่คือภาพรวมเนี่ยเราจะมองว่ามันไม่เข้าใจภาพรวมทั้งหมดนะครับ นี่คือสิ่งที่ผมอยากจะเน้นว่าตัว เอ แซด เก้าร้อย คือสิ่งที่สำคัญมากๆนะครับ เลื่อนลงมาทางด้านบนนิดนึงเนี่ยเราจะเห็นว่าตัว Advanced Role Based นะครับ ข้างในเนี่ยก็จะมีอยู่หลาย Certification เลยล่ะนะครับ ซึ่งข้างในเนี่ยก็มีเยอะ สิ่งที่ผมแนะนำนะครับ ผมจะให้ดูในส่วนของ เอ แซด หนึ่งศูนย์สี่ ก่อนนะครับ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวที่ทำให้เราเนี่ยเปิด exposure ในส่วนของ Cloud Computing ว่าใช้งานยังไงอยู่บน Azure นะครับ ในโลกของสาย Administrator ก็ดี หรือว่าที่เราเรียกกันสั้นๆว่าเป็น Operations นั่นเองนะครับ ก่อนที่เราจะไปดูในส่วนของ Security ก็ดี Network ก็ดี หรือว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ ดี บี เอ เรื่องเกี่ยวกับ Database เรื่องเกี่ยวกับ เอ ไอ ก็ดีนะครับ หนึ่งศูนย์สี่ หรือว่า เอ แซด สองศูนย์สี่ คือสิ่งที่ผมแนะนำในส่วนของ Stage ที่ สอง นะครับ เพราะว่าทำไมผมถึงพูดอย่างนี้นะครับ ในส่วนของ Certifications ด้านล่างเนี่ยจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับแขนงที่แตกลึกลงไปนะครับ อยู่บน Cloud อีกทีนึงนั่นแหละนะครับ แต่ว่าถ้าเราไม่มีความเข้าใจในส่วนของว่า Cloud ใช้งานยังไงนะครับ Azure เรื่องเกี่ยวกับการ set up Infrastructure เนี่ย ถ้าเรามาดูในส่วนของ Security Engineer ทันทีเนี่ย โดยที่เราไม่มีพื้นเกี่ยวกับ Azure เลยเนี่ย มันจะเป็นเรื่องที่เราจะซึมซับหรือว่าเราจะเข้าใจว่ากลไกการใช้งานของ Azure เนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ นี่คือสิ่งที่ผมอยากจะฝากไว้นิดนึงนะครับ ส่วนทางด้านล่างเนี่ยนะครับ เราจะมีอยู่ทั้งหมด สอง Certification ซึ่งเป็น สอง Top um, Certifications ที่จาก Microsoft Azure ตัวแรกก็คือตัว เอ แซด สี่ร้อย นะครับ ซึ่งตัว เอ แซด สี่ร้อย เนี่ยเป็นตัวที่ในโลกของ DevOps นะครับ เราต้องการที่จะสร้างตัว ซี ไอ ซี ดี Pipelines เราต้องเราต้องการที่จะ automate ทุก process ขั้นตอนทุกอย่าง ในส่วนของ เอ แซด สี่ร้อย เนี่ย ก่อนที่เราจะมาสอบในส่วนของข้อสอบนี้ได้เนี่ยนะครับ คุณจะต้องผ่านข้อสอบในส่วนของ เอ แซด หนึ่งศูนย์สี่ หรือ เอ แซด สองศูนย์สี่ มาก่อนนะครับ นี่คือตัว prerequisite ของ เอ แซด สี่ร้อย นั่นเองนะครับ ส่วนผมเลื่อนลงมาทางด้านล่างนิดนึงเนี่ย เราจะเห็นว่าเราจะมีในส่วนของตัว Solution Architect Expert นะครับ อันนี้นี่คืออยู่บน Azure นั่นแหละ ซึ่งหลายๆคนนะครับ ผมเข้าใจว่าเราต้องการที่จะไปให้ถึงจุดที่หมายนะครับ ไปที่จุดที่ top ที่สุดนะครับสองตัวนี้นี่คือตัว top ที่สุดของ Microsoft Azure ที่เรามีอยู่นะครับ ซึ่งข้างในเนี่ยตัว เอ แซด สามศูนย์ห้า เป็นข้อสอบที่เราเพิ่งจะ refresh ภายในปีนี้นะครับ ก็คือปี สองพันยี่สิบสอง ดังนั้นเนี่ยความคาดหวังนะครับว่าพวกคุณจะต้องมีความพร้อมก่อนที่จะมาสอบในส่วนของ เอ แซด สามศูนย์ห้า เนี่ยค่อนข้างสูงนะครับ สิ่งที่คุณควรจะต้องมีอย่างน้อยนะครับ คุณจะต้องผ่านข้อสอบในส่วนของ เอ แซด หนึ่งศูนย์สี่ ซะก่อนก่อนที่คุณจะมาสอบข้อสอบ เอ แซด สามศูนย์ห้า เอ แซด สี่ร้อย นะครับ แล้วก็ เอ แซด สามศูนย์ห้า เนี่ยเป็นข้อสอบที่เอ่อเราเรียกได้ว่าเป็น สาม ดาวนั่นเองนะครับ ส่วนข้อสอบที่เหลือที่เราอยู่เห็นอยู่ในตัวคอลัมน์นี้เนี่ย จะเป็นสิ่งที่เราเรียกว่าเป็น Associate Level นะครับ คือเราก็คาดหวังนั่นแหละว่าคุณควรจะต้องมีประสบการณ์ในการใช้งานอยู่บน Azure มาก่อนนะครับ แต่ว่าเรื่องการเรียนรู้นะครับ Content ทุกอย่าง Material เรื่องเกี่ยวกับ Use Cases เรื่องเกี่ยวกับวิธีการใช้งานอยู่บน Azure เนี่ยตามสายแขนงที่เรา list มาเนี่ย ทุกอย่างสามารถเรียนรู้ได้ฟรีอยู่บน เอ็ม เอส Learn นั่นเอง หรือว่าที่เราเรียกกันชื่อเต็มก็คือตัว Microsoft Learn นั่นเองนะครับ สามารถหาลิงก์ได้จากทางด้านล่างนะครับ ซึ่งเราได้ compile ทุกอย่างไว้ให้เรียบร้อยแล้ว ดังนั้นนะผมย้อนกลับมานิดนึงนะครับ ถ้าเราดูในส่วนของ Security ก็ดีนะครับ เราดูในส่วนของตัว Network Engineer Associate ก็ดี หรือแม้กระทั่งเรื่องเกี่ยวกับ เอ ไอ รวมไปถึงเรื่องเกี่ยวกับ Data Database นะครับ สิ่งที่คุณควรจะต้องมีเนี่ยก็คือเรื่องเกี่ยวกับทักษะ เรื่องเกี่ยวกับการใช้งานนะครับ ว่าใช้งานอยู่บน Azure เนี่ยใช้งานจริงๆ เป็นรูปแบบไหน เพราะว่าเรื่องเกี่ยวกับ Security ลงมาถึงเรื่องเกี่ยวกับ Data Scientist นะครับ ทุกอย่างเนี่ยเราคาดหวังว่าคุณมีประสบการณ์การใช้งานอยู่บน Azure มาก่อน ผ่านในส่วนของ เอ แซด เก้าร้อย มาแล้วเนี่ย stage ที่ สอง ที่เราควรจะต้องดูก็คือ เอ แซด หนึ่งศูนย์สี่ หรือ เอ แซด สองศูนย์สี่ ก่อนที่เราจะดูในส่วนของ Certification ตัวอื่น วิดีโอนี้เป็นวิดีโอสั้นๆนะครับ ก็หวังว่าทุกท่านน่าจะเข้าใจในส่วนของ Certifications ที่เรามีอยู่บน Azure แล้วก็เราควรจะต้องเริ่มที่ไหนนะครับ หวังว่าเราคงจะระบุทุกอย่างไว้ตรงนี้ สำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่สำหรับวิดีโอหน้านะครับ สวัสดีครับ